iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
บอกแล้วมึงหยุดไปเลย หยุดไปเลย
โอ้โห ใครยิงเลยวะตกใจหมด เย็นหวานน้องน้องน้องเย็นหวานนะ
นี่แหลกนะเนี่ย
ไม่นะปกติ
ข้างบนมีตัวอยู่อะ
มาดิขึ้นมาดิ
ไปก็ตายดิขึ้นไปทำไมดักอยู่เดี๋ยวรู้เลยผมรู้ทันแล้วนะ
เฮ้ย
อย่าไปกด V ดอทไอ้ห่าเอ้ย
กระสุนไม่มี100 นัดเหรอ
ลงมาลงมาลงมาแน่จริงลงมาแน่จริงลงมา
โอ้โหแบนดอน
แน่จริงลงมา
เขาก็เลยพี่
แบนดอนแอดยูทูซี
นะ โอ้โหใครเนี่ย
เจมแต่เจบีซี
เลยวะ ดูลูกตองนี่ลูกตองปืนคนละบอกพี่
เฮ้ยเฟส มึงอยู่คนละทีมแล้วเหรอวะ
ใช่ใช่ มันเปลี่ยนทีมไงพี่
ได้
เฮ้ยนี่มันด่านอะไรวะเนี่ย
เปลี่ยนฝั่งบ้าไปอยู่
ยิงซะเหลือ
ฆ่าตาเจมเปล่า
เจมแล้วดิ
โอ้โหคนเยอะขึ้น sniper มาไงวะเนี่ย
เจม
ของเมืองนอกหรือว่าของไทยอะครับ
ไอ้เด้อ
น้อย
ตกใจหมดเลยเฮ้ย เกลียดเลเซอร์ชิบหาย
กูที่อยู่ไม่กูเรียนที่ ครับ
โอ้โหไม่น่าเลย
โดนอะไรอ่ะ เฮ้ยยังไม่ยิงไม่ตายอ่ะ
พี่กำลังจะวิ่งไปเด้าไอ้เฟส
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วย
โอ้ยเหี้ยโดนสกายฮิต
ผมไม่มีทีมอ่ะงอน อยู่คนเดียว
อ๋อ มาเดี๋ยวผมเตะให้
เออ
เจสมีคนเตะให้
มันปาระเบิดอีกกู
ขอบคุณครับ
ไอ้นี่มันก็จะปักอย่างเดียวเลยปะ
ลาตาเจมลาตาเจม
ลาตาเจมลาตาเจมล่า
ทีมไหนอะครับ ถ้า
ฝั่งนู้นตาเจมอยู่ฝั่งนู้น
ตัว อยู่ทีมนี้ผมไม่ออกเลยไง
เดี๋ยวกูจะแขวนให้มึงออก
มีแต่คนรักมีแต่คนรัก
ใจเย็นเลยแต่เจมส์พูดเล่น
โอ้ยตะตูน
อีดอก
ใครก็ได้ขึ้นไปเก็บตะไนข้างบนนู้นให้หน่อยดิ ยอดซีอ่ะ
โอ้ยเปลี่ยนทีมไม่ได้ แล้วมาอยู่กับตาเจมเนี่ยปะโท
เอาตาเจมอยู่ฝั่งนู้นเหรอเฮ้ย
ได้ตาเจมฝั่งนู้น
คิดถึง
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ตาเจม
ซ้ายซ้ายซ้าย
วันไปช่วยแล้ว อุ้ยอุ้ยตาเจม
โอ้ย
เนี่ยเหรอ
ลาดแม่งสควอตเฉยเลยกู
ฝีมือยัง อีกขนาดไม่เล่นนานนะเนี่ย
โอ้ตา เจมอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเจมใจเย็น
เฮ้ยย้ายได้เลยเว้ย มาตาเจมมา
ใครลอยแล้วนะ
สร้างศัตรูไว้เยอะ
เอ้า ไม่ใช่เฟสนี่
ตาลันตุล่า ผมไล่หลังอยู่
เตรียมสร้างศัตรูไว้เยอะ
ปักดีไว้ ปักดีไว้ก่อน
ยิงน้องอ่ะ
ใครวะ
เกมแน่
พี่ลงเล่น DMR ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้
เอาจะปลดออกมั้งไงไม่ได้เคยเล่นตั้งนานแล้ว
ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย โดนมดสะกิดก็นอนแล้ว
แอปเล่นสายอะไรเนี่ย
support ครับ
support มันสาย engineer
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไอ้
ใจเย็น
ไม่แกชอบยิงผมยัง แล้วผมใช้ปืนอะไรนะ
อะไรวะ
ครับพี่
สาวไม่ได้วะ
โอ้ย
step ผมดีกว่า
เฮ้ยทำไมมันไม่ cutscene วะ
ไม่รู้มันชอบ bug
เฮ้ย
โอ้โหอ้อมมาทางนี้
อุ้ยตายหมดเลยเว้ย
มันชอบ bug พี่ step ดีกว่านึกว่าแต่เจมันน่ะมันวิ่งปัก สวนคืน
เออ
แต่เจมันไม่ชอบปักนี่หว่าลืมไป เจมชอบเด้า
โอ้ยดู
ใครวะเนี่ยชื่อควยแคนควยชื่อควยเนี่ย
โอ้โหแม่น
แค่นี้โหดมาก
มีเพื่อนใครปะ
ไม่มีไม่มี
มาอยู่
ไม่มี ไม่รู้จัก
แอดเพื่อนผมมาอยู่
มีเดาไม่ต้องเดา
แค่เอ็มเบมก็โหดแล้วอ่ะเอ็มเบมอ่ะ
ผมนี่ตายป่ะครับ
นี่เน่
เกณฑ์ทับมา
เฮ้ยใครวะ
ไม่ทัน
เลเซอร์เขียวใส่มาทำไมเนี่ยพี่ เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนเลย
แม่งกูสาห์จะโดดไปปักด้วยเนี่ย
ไอโด
ไม่ติดเลเซอร์อ่ะเจม
ส่องเลเซอร์อยู่มุมบ้านเหมือนฆ่าตัวตายชัดๆอะ
อีดอกไปก่อน
โอ้ยเป็นอะไรมีโรคจิตไหมถามจริงว่าหนดจิตไหมปิดเน็ตแล้วโหลด
โอ้โหพวกมันมาเต็มเลย
กองพยาบาลกองพยาบาลกองพยาบาล ข้างบนมีตัวว่ะ พวกบ้านตัวบ้านตัว บ้านไหนวะอยู่บ้านไหนเนี่ย
บ้านสูงบ้านสูง
สูงทุกบ้านเลยอ่ะ
ซื้อบ้านไหม
ซื้อบ้านก็ได้ซื้อบ้านก็ได้
เฮ้ยทำไมยิงไม่ตาย
M1 โอ้โหหลัง
โอ้
คนไทยแน่เลยเนี่ย
เยอะมาก
อาดินขึ้นมา
ทีหลังเอาปืนพกยิงก็ได้ยิงขนาดเนี้ย
ก็พี่รู้
เอ็ดวายมีตัวนะระวังนะ
เฮ้ยเงียบๆไป
เอ้ย
เอมีตัว เอหลายตัวเลยดูทรงแล้ว
มันเกิดเอกันไง
เบื่อจริง
ไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะ
ปั๊มไม่ได้ว่ะโทษที
ในบ้าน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 เอ
บ้านเอบนเต็มเลยอ่ะ RPG เต็มเลย RPG อ่ะ
มาดิมาดิมาดิ
เนี่ย
ไม่เอา
แบนดอนแบ็กเก็ต easy จริงๆเลย
ทะโลหงายไปแล้วทีนี้
เฮ้ยไม่หงายไม่หงายโดนชุบไม่นับไม่นับ
เงียบไปสิ
เอาผมโดนชุบไง
ใครจะมาปัก
เฮ้ยไม่เห็นเว้ยโดนเห็นยิงหงายไปแล้ว
ผมยังอยู่เนี่ยดูดิ
โอ้โห
หายไปแล้ว
ผมจะหมอบทำไมผมไม่เข้าใจตัวเอง
มีคนยิงปิ้วปิ้ว
ทำไมลงมาเจออะไรกันนักหนาในชีวิตผม
โอ้โหพี่จะลง
โอ้ยสัตว์ เกือบตายมึง
เฮียใจเย็นดิเลือดจะไม่ขึ้นเลย เลือดเพิ่งขึ้น20เอง ใครเป็นหมอไปกี้อย่าให้รู้นะโกรธมาก
ไอ้ดาดฟ้า
เห็นแล้วฮะเห็นแล้วฮะ
ชิบหายเลยเขา
จะเอ๋เฮียไอ้ตะเกิด
sniper
เฮียใจเย็นดิ
ใครวะ
โอ้ยอะไรจะข้างหลัง
โอ้ยสงสารมากเหลือ10เลือด
ตั้งใจทำไม
ยังไม่เห็นแต่เจมเลยอ่ะพี่ Aladin
ผมเจอแล้วแหละแต่ส่วนมากไม่มีจังหวะได้แทงอ่ะ
แต่เจมแกวิ่ง
นี่ไม่มีใครเปิดซิงเกิลใช่ไหม
ยังไม่มีเปิดซิงเลยมีพี่มีโดมีโดมีโด
อยากไอโดเนี่ยนะ
มีโด
โอ้ไอโดไอโดนี่เปิดได้เหรอ
โดเปิดได้ไปสองรอบอ่ะ
อีกแล้ว
เจมอยู่ไสอ่ะคิดถึงพี่เจมมากมาย
เดี๋ยวเจมมึงตาย
ไหนวะ ยิงก่อนเลย
ผู้ใด ตัวท้ายแมปอ่ะ ข้างบนข้างบน
เก็บแล้ว
เก็บยังเก็บยัง
ใครวะ
เอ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 ไปเอ
ใครเขา
โหเอเต็มเอเต็ม
โดนฝั่งนู้นอีก
นั่งยิงเลย
โอ้กระสุนหมดชิบหาย ลืมเปลี่ยนแม็ก
โอ้ย
snipe snipe
มีตัวอยู่บาโวในบ้านในบ้าน
โอ้ยตายลูกจิตแล้ว
โอ้ย เหมือว่ะเหมือ
โอ้โห
ทำไมมัน cutscene แบบนี้วะ
เคมันซัดลูกสองไป
เอานี้โดนปักแล้วโดนปักแล้วยังอ่ะ
เรียบร้อย
โดนเฉือน
โอ้
เป็นโดนปักเลย โดนเฉือนน่ะ
แต่